สวัสดีครับ วันนี้มาชมหลวงปู่หงษ์กันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ชม นี่องค์นี้เป็นรุ่นน้ำทิพย์นะเว้ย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 โทษทีครับ รุ่นน้ำทิพย์ปีห้าสามหลังหลวงปู่สวงหลวงปู่ทวด ปลุกเสกยาวนานนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานสามองค์นี้ มีอยู่สามองค์นะ ใครชอบก็ทักมาได้เลย ไม่ต้องดูรูปนี่ดูตามรูปนี้เลย ได้ตามภาพนี้เลยนะ ไม่ผ่านการใช้งานรุ่งๆเลย ถ้าช่วงแพงๆนี่ก็ขายกันองค์ละ น่าจะหลายพันนะเนี่ยพันห้าพันหกได้ แต่ผมขายหลักร้อยอยู่นะ ใครสนใจก็ทักมาได้ อันนี้ปีห้าห้าอุดมวลสาร แท้ทันนะครับ พระแม่ธรณีปีห้าห้า อุดมวลสารเหมือนกัน กล้องไม่จับเลยเอาจับแล้ว พี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ไปได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด เจริญพรหลังเกาะเพชรปีห้าหกนะครับ มีเก๊เยอะนะครับรุ่นนี้ แต่อันนี้ผมประกันแท้ ผมได้มาจากพี่ๆที่เขาเก็บตั้งแต่เหรียญหลักร้อยนะ โอ้แพงๆนี่ขึ้นไป สองพัน นะ สภาพนี้ขาย สองพัน นี่สบายๆนะ ตอนนั้นนะ องค์นี้เป็นเหรียญพุทธยันตีปีห้าห้าพิธีใหญ่มากเลยนะครับ เหรียญข้างพญานาค คล้ายๆเหรียญมังกร ดูดีๆจะเหมือนคล้ายๆเหรียญกุศะ แต่อันนี้เป็นยันบางสร้าง สามพัน องค์นะครับ ยันบาง นี่สร้าง สามพัน องค์เนื้อทองแดง พุทธยันตีปีห้าห้า ท่านหลวงปู่ปลุกเสกนะครับ ก็อย่าลืมใครสนใจอันไหนก็ติดต่อสอบถามผมไปได้นะ ทาง ไอ ดี ไลน์ อ่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย หลวงปู่เจียมอติชโย ได้ตามภาพเลยนะ โทรคุยได้ ไม่มีเก็บปลายทางนะ ถ้ามี ถ้าเก็บปลายทางไม่ต้องทักไปนะครับ เสียเวลา ถ้าอยากได้จริงๆค่อยทักไปครับ ผมอ่านทุกเนี่ย ถ้าคนไหนที่ก่อกวนผมจะไม่อ่านแค่นั้นแหละ ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่กดรับชมนะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับพี่ๆ